เรียนนวดหน้ายกกระชับเรียน 3 วันแล้วจะทำเป็นไหมเราจะเริ่มต้นตั้งแต่การตั้งเป้าหมายจะทำยังไงให้สร้างรายรับได้ให้ถึงตามเป้าหมายเราจะมีตารางให้คุณเนี่ยฝึกการนวดหน้าให้คุณเป็นมืออาชีพได้ภายใน 1 เดือนหลังจากนั้นนะคะก็จะเรียนรู้วิธีการตั้งราคาวิธีการหาลูกค้าการทำการตลาดไม่ว่าจะเป็นการตลาดแบบในออนไลน์หรือว่าการตลาดแบบเจอกับลูกค้านะคะหลังจากนั้นก็จะเริ่มเรียนนวดหน้าแล้วค่ะเริ่มต้นตั้งแต่การเรียนดูพื้นฐานโครงสร้างของชั้นผิวอนาโตมีต้นเหตุที่ทำให้หน้าแก่เนี่ยเกิดจากอะไรริ้วรอยเกิดจากอะไรแล้ววิธีแก้มันจะต้องแก้แบบไหนอย่างไรการนวดหน้าเนี่ยมันจะช่วยได้ไหมมันช่วยได้จริงหรือเปล่าหลังจากนั้นนะคะช่วงภาคบ่ายเราก็จะเริ่มต้นในการเรียนทฤษฎีค่ะซึ่งในทฤษฎีของเรานะคะเราจะเริ่มต้นตั้งแต่การเช็คเครื่องสำอางแล้วก็ตามด้วยการทำความสะอาดด้วย cleansing cream การทำความสะอาดด้วยการสครับผลัดเซลล์ผิวแล้วก็เป็นการนวดฟื้นฟูผิวหน้าด้วยคอลลาเจนและหลังจากนั้นก็จะเป็นการนวดกดจุดบนผิวหน้าการนวดของเรานะคะเราจะใช้ศาสตร์ที่เป็นสุดยอดของโลกเนี่ยทั้งหมด5ศาสตร์มารวมกันไว้ในท่านวดของธัญญานีศาสตร์ที่1เลยคือศาสตร์การเดนน้ำเหลืองจากประเทศอินเดียศาสตร์ที่2เลยค่ะคือศาสตร์การกดจุดจากประเทศญี่ปุ่นศาสตร์ที่3เลยนะคะคือการใช้กัวซาแต่เราจะประยุกต์เป็นการที่ใช้มือนะคะศาสตร์ที่4เลยนะคะคือศาสตร์การเหลาหน้าของประเทศเกาหลีและศาสตร์ที่5เลยค่ะคือศาสตร์การนวดอายุรเวทของไทยเราจะรวบรวมเทคนิคที่เป็นสุดยอดของโลกที่ทำแล้วเห็นผลลัพธ์ทันทีมาประยุกต์อยู่ในท่านวดหน้ายกกระชับของธัญญานีของเรานะคะหลังจากนั้นวันที่2ค่ะเราจะมีการทบทวนท่านวดแล้วก็จะฝึกวิเคราะห์ผิวหน้าแก้ปัญหาริ้วรอยต่างๆบนใบหน้าไม่ว่าหน้าบานจะทำยังไงให้เป็นหน้าเรียวร่องแก้มลึกร่องน้ำหมากลึกจะทำยังไงให้ตื้นขึ้นหนังตาตกคิ้วตกหน้าตกลงมาเราจะทำยังไงให้ยกขึ้นตรงนี้เราจะบอกทุกจุดให้คุณรู้และทำได้อย่างละเอียดนะคะหลังจากนั้นภาคบ่ายเราจะมีการฝึกจริงปฏิบัติจริงทำจริงทุกขั้นตอนเราจะมีคุณครูนะคะประกบตัวจับมือกันทำให้ลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยรู้น้ำหนักมือครูผู้สอนทุกคนนะคะท่านบอกเลยว่าท่านเทรนมากับมือทุกคนเลยถ้าไม่เป็นไม่เก่งไม่มีความรู้มากพอท่านไม่มีทางปล่อยออกมาลูกศิษย์คนไหนไม่เข้าใจตรงจุดไหนสามารถถามตอบได้ทันทีและวันที่3ค่ะช่วงเช้าเราจะมีการทบทวนท่ากันอีกทีหนึ่งนะคะจะมีการพูดคุยว่าเมื่อวานนวดหน้าไปแล้วเป็นยังไงบ้างเกิดปัญหาอะไรติดปัญหาอะไรและพร้อมแนะแนววิธีการแก้ปัญหาค่ะหลังจากนั้นช่วงบ่ายเราจะมีการฝึกจริงปฏิบัติจริงกันอีกนะคะซึ่งจะให้ผู้เรียนเนี่ยสลับกันนวดค่ะบอกเลยว่าใครไม่เคยมีประสบการณ์ทำไม่ได้ไม่ต้องกลัวเพราะว่าที่นี่เนี่ยเราอัดกันแบบแน่นๆเลย3วันเต็มๆและยุคนี้สมัยนี้นวดหน้าเป็นนวดหน้าเก่งอย่างเดียวไม่พอเพราะคนไม่ต้องการแค่ หน้าสวยอย่างเดียวคนต้องการสุขภาพจิตดีขึ้นด้วยธัญก็เลยนำเทคนิคการใช้พลังงานคลื่นเสียงขันทิเบตมาควบคู่กับการนวดหน้านะคะ ให้ผู้เรียนเนี่ยได้นำเทคนิคขั้นตอนเนี้ยไปให้กับลูกค้าค่ะ บอกเลยว่ามันดีมากๆ ท่านไหนสนใจเรียนนะคะ ไม่ว่าจะมาเรียนแบบเจอตัวกัน หรือจะมาเรียนทางออนไลน์นะคะ ให้คุณเนี่ยฝึกจริงทำจริงปฏิบัติจริงอยู่ที่บ้านได้ มีทั้งคู่มือเอกสารการเรียน แล้วก็เซตครีมนะคะ ให้คุณนำไปฝึกได้เลยค่ะ แล้วมาเจอกันค่ะที่ธัญนีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ